โรงเรียนคูเต่าวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล ดำเนินโครงการตามนโยบาย โครงการสุขาดีมีความสุข โดยใช้หลัก ห้า ส สุขยั่งยืน ดังนี้ค่ะ หนึ่ง สะอาด ห้องน้ำโรงเรียนเราสะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่มีกลิ่นเหม็น พื้นห้องน้ำแห้งไม่เปียกแฉะ ช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำได้ เพราะพวกเรามีการแบ่งเวรรับผิดชอบทำความสะอาดห้องน้ำเป็นประจำทุกวันและทุกระดับชั้น สอง สะดวก โรงเรียนเรามีห้องน้ำสำหรับเพศชายและเพศหญิง มีโถฉี่ ตามความถนัดและความสะดวกของแต่ละคน ที่สำคัญมีห้องอาบน้ำ มีฝักบัวที่มีมาตรฐานสำหรับอาบน้ำและล้างตัวหลังเสร็จสิ้นวิชาภาคปฏิบัติ สะดวกพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา สาม สบาย ครูและนักเรียนสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ มีระบบน้ำ ระบบไฟฟ้าที่มีแสงสว่างเพียงพอ มีความสบายและปลอดภัยไร้กังวล มีคุณภาพชีวิตที่ดีขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับ สี่ สุขลักษณะ สุขภัณฑ์ถูกสุขลักษณะ มีสบู่ เจลล้างมือ และถุงหอมพร้อมให้บริการ และ ห้า สวยงาม ห้องน้ำโรงเรียนเรามีบรรยากาศน่าใช้ ห้องน้ำมีสีสันสวยงาม ตามรูปแบบคาเฟ่ มีภูมิทัศน์ที่สบายตา มีต้นไม้ฟอกอากาศประดับตกแต่ง
ต้องขอขอบคุณนโยบายโครงการสุขาดีมีความสุข ที่ทำให้พวกเรามีห้องน้ำดี ๆ ใช้ครับ
เป็นห้องน้ำในฝันของหนูเลยค่ะ สวยสะอาดและปลอดภัย
ห้องน้ำสวยและสะอาดมากครับ ผมเข้าไปใช้ทีไรมีความสุขทุกครั้งเลยครับ
โรงเรียนคูเต่าวิทยา เป็นโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง ที่มุ่งเน้นปรับปรุงห้องน้ำให้สะอาดเหมาะสมทันสมัย ตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการสร้างสุขาดีมีความสุข ทุกวันนี้นักเรียนมีความสุขชื่นชอบกับห้องน้ำใหม่มากครับ
ขณะนี้นะครับห้องน้ำของโรงเรียนคูเต่าวิทยาของเรานะครับ ก็ได้รับการปรับปรุงซ่อมแซม และก็ปรับโฉมใหม่ให้มีความน่าใช้สะอาด และก็ถูกสุขลักษณะตามโครงการและก็นโยบายของรัฐมนตรีที่ว่าสุขาดีมีความสุขนะครับ รวมทั้งโรงเรียนของเรานั้นได้ปลูกฝังให้นักเรียนได้ รู้รักรักษาอนามัยของตนเองในการใช้ชีวิต และก็ร่วมกันรักษาห้องน้ำของโรงเรียนคูเต่าวิทยาให้สะอาดอยู่เสมอตลอดไปครับผม